ไอจุนฮะ FC พี่ฟูจิ OG อ้าวไอสัตว์มึงเป็น FC กูไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย เปิดโปร Starburst Stream เลยอ้าวยืนมอบเลยน้องยืน Starburst Stream ใส่มีหน้าอ้าวตัวแทงเหรอตัวแทงแล้วไงวะตัวแทงแล้วไงวะเปิดโปรหลบดีเปิดโปรหลบดี สไลด์ เปิดโปรไปเลย ชิคเสียงกูอีกแล้วเหรอ อ้ายไม่ตาย นี่ก็ได้ มึงล่อตีนเหรอวะไอสัตว์ Starburst Stream อะไรอะไรอะไรเปิดโปรอะไรเปิดโปร Starburst Stream 3ตัวป่ะเนี่ย เอออีกตัวนึง อ้าวเปิดโปร โอ้เชียด เอื้อไม่ไหวเลยโอ้กูไม่ตาย เอาโอเคก็กราบสวัสดีพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งนึงนะคลิปนี้จะมาเล่นกับ FC ซึ่งไม่ใช่ FC กูไอสัตว์ FC ฟูจิอะไรก็ไม่รู้ไอ้เฮ้ยตอนแรกมึงก็ FC กูไม่ใช่เหรอวะแย่ละโอเคสงสัยคลิปนี้ต้องแสดงให้ดูแล้วว่าควรจะเป็น FC ใครกันแน่นะสำหรับแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ธรรมดานะเพราะน้องเขาเชิญมาน้องเขาน่าจะ rank Platinum นะก็เลยเล่นกับ rank กับเราไม่ได้นะก็เลยกดธรรมดาละกันโอเคส่วนไอเทมที่จะใช้น่าจะเป็นไอเทมสายคิละกันสายคิบวกเคียวนะใครที่ดูในไฮไลท์ไปแล้วก็น่าจะแบบเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงไปรับชมรับฟังในเกมกันเลยดีกว่าโอเค let's go now
この世界での強さは
วู้เราชนเลนกับมาหลอดนะ
単なる幻想に過ぎない。
มาดิ
そんなものより
เอ้ยป่าแล้วโอ
もっと大事なものが。
้ไปฮะสไลด์ทีเดียวพอนะ เราไม่ต้องสไลด์ต่อนะพอก่อนเดี๋ยวเราไปเอาค่า creep อีกตัวหนึ่งเราจะเวล2ถ้าเข้ามาเขาจะตายเว้ยแต่เขาไม่มาแล้วเราก็ ตีมังกรเล็กล่อดีกว่า ตอนนี้อย่าเพิ่งใช้ skill หนึ่งนะ คือเราไม่ได้ตั้งใจจะเอามังกรเล็กเว้ยเราจะฆ่ามันแบบนี้ก็มาดิฮะ Starburst Stream เรียบร้อยฮะเขามี flicker นะ เขาจ่ายเราจ่ายฮะเขาเสีย flick เราก็ flick ตามแค่นั้นจบได้ first blood แล้วชิวๆ เลนอื่นเป็นยังไงบ้างโอเค เฮ้ยเอาอีกมันใช่ FC กูบอกว่ากูลืมดูชื่อว่าใครบ้างวะเดี๋ยวขอเอาคลิปเล็กตัวนี้ก่อนนะ เนี่ยไปยืน warp ทักทายน้อง
誰かを見殺しにするくらいなら
FC กูหรือเปล่าไม่รู้
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
warp ทักทายแต่ไม่ได้ warp ทักทายแล้ว warp เอาคลิป เออไปละเลนบนกูแจกไปแล้วตัวนึง ฮะล่อฮะเราเวล4จะไปกลัว เปิดโปรหลบปลาเรียบร้อยเอ้าแล้วปลากูไปไหนไปนะ ตายฮะ โอ้โหไปแล้ว FC กูเอ้ยไม่ใช่ FC กูนี่หว่า โอเคมาต่อกันเลยนะ ไอ้เหี้ยเหมือนเลนกลางกูจะล่วงไปแล้ว เออลืมบอกฝั่งเขาก็มีอเลนนะ มาดูดีกว่าว่าอเลนปกติกับอเลนเปิดโปรมันจะเป็นยังไงวะเอาตายไปเลยเอาไอ้น้อง อุ้ย FC ฟูจิเป็นโหดจังวะ กูเพิ่งชมไปไอ้สัสโอเคกับเลนล่างถ้าเขาบวกกับเราเราค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะว่าคลิปของเราเป็นมันม่วงเนี่ยตีแรงบอกเลย แต่เขาไม่มาก็ไม่เป็นไรฮะเอามังกรเล็กดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเพื่อนกูมันตายรัวๆวะเนี่ยไอ้เหี้ย เอามังกรอยู่หรือเปล่านะ คิกซี่เปิด เปิดโปมา ลากอนสตาร์บัสตรีมสไลด์ตามเองเลยฮะ ตีต่อได้นะ stack เราเหลือเรามี stack เยอะมาก ก็มาดิก็มาดิต่อยมาเลยน้อง ว่าแล้วต่อยหนีกูซัด ไอ FC ฟูจิ เรียบร้อยกูตายกูตายกูตายไปรับเลยโชคดีน้อง FC ฟูจิ
単なる幻想に過ぎない。
เอาปะละเอาปะละเนี่ย Starburst Stream <laughs> ชิวๆฮะ เฮ้ย เรียบร้อยหนีดีกว่า
An ally has been defeated. An enemy has been
โอเคฮะเมื่อกี้เราใช้ไอ้ FC ฟูจิเป็นเหยื่อล่อนะ โอเคเรามาฟาร์มต่อที่เลนล่างนะเหมือนเลนบนจะมีประเด็นแล้วโอ้โหไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครหน้าแดงไอ้สัสทีมกูเอง ไปละไปสอง มาฮะเดี๋ยวเราเอาป้อมล่างแรกไปดีกว่า แต่ว่าเราต้องฆ่าไอ้นี่ก่อน Starburst Stream เปิดโปรฮะเปิดโปรแบบอ่านใจว่ะไอ้สัตว์ก็มาดิ ตายไหมไม่ตายฮะ เมื่อกี้อ่านใจนะว่ามาหลอดเขาจะไอ้นี่หรือเปล่าเขาจะโดดเขาจะตายเขาก็ต้องโดดอยู่แล้วปะเราก็แค่เปิดโปรก่อนเขาจะโดดสักวิหนึ่งอย่างเงี้ยไอสัตว์คีโม <laughs> ฟุกนะเมื่อกี้ฟุก ข้างล่างพี่กันเองไอ้น้องเปิดโปร ว้าแย่จุงมาหลอดเปิดโปรไปแล้วลองไปดักฆ่าดูไหม เฮ้ยเอาเปิดโปรไปแล้วมึง
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ตาเบอร์ซีม แรงนะสายขี้กูแรงนะกูบอกเลยนะอย่าดูถูกกูนะ โอเคฮะสวยงาม ไปฮะ เฮ้ยเหมือนเลนบนจะมีประเด็นอีกแล้วนะโอ้ยเค allain เขาก็อาเลนเขาก็เปิดโปรเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ยเอาตายไปแล้ว เอากลางดีกว่านะสร้างความได้เปรียบป้อมล่างก็ดันอ้าวมีคนกดยอมแพ้ซะแล้วทีมกู ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเฮ้ยเปิดโปร สตาร์เบอร์ทีมเลยอ้าวยืนมอบเลยน้องยืนมอบไปดี โอ้มันไร้ทางต่อต้านนะคิกซี่นะ ขอแค่ได้ขี่หัวนะ ฮะนี่ไงมาป้อมให้แล้วไม่ต้องยอมแพ้ไอ้น้อง อย่างตึงเลยครับพี่ แน่นอน ตึงกว่าฟูจิปะตึงกว่าอะไรพี่ฟูจิมึงปะไอ้น่ะพอจะเปลี่ยนใจไหม ไม่มีคนในพุ่ม Starburst Stream ใส่มีหน้าอ้าวตัวแทงเหรอตัวแทงแล้วไงวะตัวแทงแล้วไงวะเปิดโปรหลบดีเปิดโปรหลบดี สไลด์ Starburst Stream นะ Starburst Stream นะ Starburst Stream นะมาดิ Starburst Stream นะหมดแล้วไปดีกว่าเฮ้ยอเลนมานะ เอา เฮียปิดกูหมดเลย เย็ดเค FC พี่ฟูจิต่อยเลยเอาเอ้ยเทลกูฟิกคำเฮียอะไรอ้าวเปิดโปรเรียบร้อยน้องเปิดโปรเฮ้ยไถวะไถวะ ไถวะ โดดสอง เรียบร้อยทีมกูไปเลย FC พี่ฟูจิรอดปะ มา พี่มารับแล้วไอ้น้องไม่รอดนะ โอเคฮะ เปิดโปรไปเลย คิกเสียงกูอีกแล้วเหรอ อ้ายไม่ตายนี่ก็ได้ ยกอะไรยกไม่ได้หรอกเทลอยู่ล่างนะ โอเคฮะ RO อีกก็ FC พี่ฟูจิอีกคนนึงนะ ไปเลยอ่ะกูว่ามึงน่าจะไหวอยู่หรอก เรียบร้อย
An ally has been
โอ้ FC พี่ฟูจิกูเองอุ้ยสไลด์ไม่โดน ตายเหมือนเดิมนะ พี่มันแรงว่ะไอ้น้อง โอ้ FC พี่ฟูจิกูสองคน เอาอีกแล้วทีมกูใส่กันอีกแล้วเลนกลางเฮียไม่รอกูด้วย เฮ้ยเอาวะได้หนึ่งแล้ววะ ไม่นะ FC พี่ฟูจิกูมาช่วยแล้ว ปุ้ม เริ่มล้วงไม่ได้แล้วนะหลังๆไอ้เฮียคิกซี่เนี่ย แตกไอ้สัส อ้าวอีกแล้วเหรอ FC พี่ฟูจิกู ไปหวัน เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นไอ้น้องเอาคลิปก่อน มึงล่อตีนเหรอวะไอสัตว์ Starburst Stream อะไรอะไรอะไรเปิดโปรอะไร โทษทีว่ะกูคืออาเลนที่เปิดโปรมาแล้ว เลนบนดันนะ เลนล่างก็น่าจะดันนะ แต่เพื่อนกูยังไม่เลนกลางเลยเอาฝากกูเลยเพื่อนเดี๋ยวกูไปล่างเอง โดนโดด โดนนะ โดนเกี่ยวเกี่ยวสองโอ้โห เฮีย ทำอะไรไม่ได้ฮะ ไปแล้วคนคิกซี่เปิดโปร Starburst Stream สามตัวป่ะเนี่ย อีกตัวนึง เอา แต่ว่าคลิปล่างดันอยู่นะ อาจจะต้องไปเคลียร์ ตึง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  ไม่ได้เพื่อนไม่มี ulti ถอยมา FC น้อง เดี๋ยวก็แตกหรอก เอางั้นอย่างนั้นลาก่อน FC พี่ฟูจิไอ้น้อง เปิดโปรใส่แนวหลังเหมือนกัน สวยฮะเฮ้ย FC พี่ฟูจิยังรอด สุดยอด เอาละกูเอง โอ้ตีทีเดียวตาย แต่ว่า <laughs> คลิปบนคลิปล่างเราดันไม่จบสักทีนะไม่มีคนไปเคลียร์ด้วยหรือกูอาจจะต้องไปเคลียร์เองวะ
กรงเล็บมังกร เคลียร์คริปเลนมังกรที
ไม่ไป แลดโอ้แลดมันก็ไปหน่อยโอ้ FC พี่ฟูจิกู คลิกซี่ปะเนี่ยคลิกซี่ปะเนี่ย คลิกซี่ เรียบร้อยโอ้เยี่ยมรอด มึงก็ได้มั้ยมึงก็ได้ โอ้โหเสียฟรี2ตัวนะ เทลอยู่บนเอาปะเพื่อน2วิไปฮะสวยไม่ต้องเปิดโปรเลย โอ้กูค่อนข้างจะแรงว่ะ เพื่อนเยอะมากเพื่อนเยอะมาก เปิดโปร โอ้เชียด เอื้อไม่ไหวเลยอ่ะโอ้กูไม่ตาย เอา อ้าวช็อตนี้คือ เปลี่ยนชื่อเลยนะเปลี่ยนชื่อ FC เลยนะเปลี่ยนเป็น FC เปิดโปรเลยนะ <laughs> โอ้ ไอ้เหี้ยช็อตนี้ไฮไลท์นะเนี่ย โอเคจบเลยแล้วกันเนี่ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแต่ว่าเทลเกิดปะ เปิดโปรเลย Star Wars Team ลาก่อน ทำไปตีป้อมนะ โอเคก็จบไปแล้วฮะสำหรับเปิดโปร Channel คอนเทนต์แบก FC ชาวบ้านนะโอ้ตอนแรกเป็น FC กูอยู่ดีๆกลายเป็น FC คนอื่นซะแล้ว ซึ่งหลังจากจบเกมผมก็ลองไป search ดูใน YouTube นะฟูจิ OG นะก็จะเจอพี่แกนะพี่แกก็ค่อนข้างจะดังนะมี 60,000 กว่า sub นะขนาดมีแค่ตากับปากแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดคอนเทนต์แกก็จะเป็นมีเอกลักษณ์ในช่องของแกเองก็สำหรับน้องสองคนอย่าไปคิดมากนะพี่แค่แซวเล่นเฉยๆนะจะเป็น FC ใครพี่ก็ไม่ว่านะแค่เล่นเกมให้สนุกก็พอแล้วโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อเลยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปละจ้า